สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ แซมมีสี่ประตูตัวเตี้ย ราคาน่าสนใจมากๆนะครับ ไมล์น้อยมากครับผมสองคันนี้นะครับ แซมคัดมาแล้วนะครับผม มีคันนี้ครับกทสองสองหนึ่งห้านะครับ เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพันนะครับ อีกคันหนึ่งไมล์น้อยกว่าครับ เลขไมล์สามหมื่นแปดพันนะครับผม ทั้งสองคันนะครับ ราคาเท่ากันครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ปีสิบหก สวยมากครับ บอกเลยครับ สวยมากเลยนะครับผม นี่นะ เนี่ยอ่ะมาดูคันแรกก่อนเลย คันนี้ไมล์สามหมื่นแปดพันนะครับ สามหมื่นแปดพัน คันนี้นะ คันนี้นะครับ ฝาสวยๆครับ ฝาเดิมๆนะครับผม อ่า นี่นะครับผม เพจเพอสวยงามนะครับ นี่ เนี่ยแก้มสวยนะ คานเคินก็สวยนะครับผม นี่น็อตเนิร์ดสวยนะครับ แก้มสวยนะ เครื่องแห้งๆนะครับ นิ่งๆ หัวน็อตสวยนะครับ สีดำตัว L ชัดเจนนะครับ นี้ตัว R นะครับผม สวยงามนะครับผม คันนี้รู้สึกได้ยางปีใหม่ด้วยนะ ปียี่สิบสี่นะครับ คันนี้ปียี่สิบสี่นะ ดูภายใน
เติบโต สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์สูงกว่าปี
สวยนะครับภายในสวย
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เลขไมล์สามหมื่นแปดเท่านั้นนะครับสามหมื่นแปดเท่านั้นเนี่ย
ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมแสดงความเห็นว่า แม้ในภาพรวมเศรษฐกิจไทยยังไม่เติบโตเท่าที่ควรตามศักยภาพที่มี
เข้าสู่ครั้งต่อไปที่สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เดือนที่เจ็ดนะครับผมใหม่มาก
แต่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นและดีขึ้นเรื่อยๆ
นะครับ
พร้อมเปิดเผยว่าหลังจากนี้
ดูเบาะเบาะสวยมากนะครับผมเนี่ย
รัฐบาลจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไร
เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ
สำคัญกับสองนโยบายหลัก
นี่
คือการเกษตรไทยและการดึงเงินทุนจากต่างประเทศเพื่อยกระดับเศรษฐกิจไทยในการบริหารของรัฐบาลปัจจุบัน
นะหน้าจงหน้าจอเหมือนเดิมนะครับ แก้มเกิมสวยงามนะ มาร์คเมิร์กชัดเจนนะครับ
รายละเอียดติดตามได้ในรายการโอกาสไทยกับนายกแพทองธาร
ซอกสวยนะครับซอกสวยนะครับ
วันที่สองมีนาคมนี้ เวลา แปดนาฬิกา
อ่า เนี่ย สวยๆเลย
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกา
มาร์คเมิร์กสวยงามนะครับ
และวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
สวยดูนะครับเนี่ย สวยงามนะ เนี่ยคัสซีสวยเลยนะครับ นี่ ฝาท้ายนะครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับผม นี่ ช่วงล่างโคตรสวยเลยบอกเลยนะครับสวยมากข้างล่างนะครับ นี่ สวยๆเลย มาร์กต่างๆสวยงามอยู่ครบนะครับ ข้างใน สวยเลย นะครับ ซอกสวยนะครับนี่สวยนะครับ อ่ะดูเนี่ย สวยๆเลย อืมเดี๋ยวลองดูสำเนาเล่มก่อน ปีสิบหกนะครับผม อันนี้จดเป็นสีขาวฟ้านะครับเดี๋ยวแก้สำเนาเล่มให้นะครับผมปีสิบหกนะ อาคเนแคปิตอลนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ มือหนึ่งมือเดียวนะ มาลองดูอีกคันหนึ่งคันนี้เลขไมล์หกหมื่นกว่านะครับขายราคาเท่ากันคันนี้ก็สวย นะครับ หัวน็อตน็อตสวยเลยเนี่ย แผ่นพงแผ่นเพจสวยงามเช่นกัน นี่นะ คานสวยนะครับนี่ เนี่ยนะครับสวยงาม สวยๆเลยนะครับ อืม เนี่ย ฝาโตโยต้าเหมือนกันนะครับผม คันนี้ยางกู๊ดเยียนะครับยางกู๊ดเยียปีเท่าไหร่เอ่ย ปียี่สิบสามนะครับคันนี้นะปียี่สิบสาม เนี่ยเลขไมล์หกหมื่นเจ็ดเท่านั้น โอ้ไมล์น้อยมากนะครับ แก้มสวยนะครับสวย อ่านี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับ มาร์คเมิร์กสวยเหมือนกันมาร์คเมิร์กสวยเหมือนกันนะครับ ดูคัสซีสวยนะครับ เออแซมลืมให้ดูในส่วนของด้านท้ายเลย ไม่มีแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีแม็กไลเนอร์นะ อ่าคันนี้ก็ไม่มีแม็กไลเนอร์นะ อ่าเนี่ย สวยๆเลย นะครับ นี่นะ สวยสวยเหมือนกันนะครับ นี่ เนี่ย ซอกสวยนะครับซอกสวยงามนะครับผม มา มีสองคันนี้นะครับที่แนะนำนะครับผมแล้วก็ จะมีคันนี้เหมือนกันคันนี้ไม่รู้สึกจะไม่อยู่ แปดหมื่นหรือไงเนี่ยเดี๋ยวทำดูก่อน แต่คันนี้มันต้องเก็บงานเยอะนิดนึง นะครับไม่อ่าคันนี้ไม่แปดหมื่นก็ขายเท่ากันนะครับผม เรามีคันนึงไม่แสนหกนะครับขายเท่ากันหมดนะครับ นี่นะก็ ใครหาสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับราคาเนี่ยราคาน่าสนใจมากนะครับ อยากให้หาไปใช้หาไปซื้อกันเลยซื้อใช้กันเลยนะครับผม ใครเห็นคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับแนะนำเลยนะครับหวดได้หวดนะครับจองได้จองเลยนะครับราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ไปไวแน่นอนนะครับผมโอเคฝากไว้ด้วยนะครับสองคันนี้สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปีสิบหกเลขไมล์ สามหมื่น กับไมล์ หกหมื่น นะครับผม โอเคครับผมไปแล้วทุกคนไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ